เพื่อนๆคะวันนี้ทีมข่าวไทยพีบีเอสออนไลน์พาลงพื้นที่บริเวณหน้าไทยพีบีเอสเป็นวันที่สองอีกแล้วค่ะเราพาทุกคนมาเช็คปริมาณฝุ่นที่อยู่บริเวณรอบๆหลักสี่วันนี้นะคะซึ่งหลังจากที่ไปเช็คดูในแอปพลิเคชันเช็คฝุ่นของทางจิสด้าแล้วเนี่ย พบว่าวันนี้ทั่วกรุงเทพมหานคร สามสิบเจ็ด เขต เป็นสีส้มส่วนอีก สิบสาม เขตเป็นสีเหลืองค่ะนั่นหมายความว่าฝุ่นเนี่ยก็อยู่ในปริมาณที่ไม่มากแล้วก็ไม่น้อยจนเกินไป สามสิบเจ็ด เขตที่เป็นสีส้มอันดับหนึ่งอยู่ที่บางนาค่ะอันดับสองอยู่ที่พระโขนงส่วนอันดับสามอยู่ที่บางกอกใหญ่ส่วนหลักสี่บ้านเรานั้นตกอันดับไปอยู่ที่อันดับที่สิบเก้าค่ะ ช่วงนี้กรมอุตุนิยมวิทยาบอกว่าภาพรวมฝุ่นละอองในประเทศไทยนะคะทางภาคเหนือตอนล่างภาคอีสานภาคตะวันออกภาคกลางรวมไปจนถึงกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีแนวโน้มของการสะสมฝุ่นละอองหมอกควันเพิ่มขึ้นแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ปานกลางถึงมากเนื่องจากว่าช่วงนี้จะมีลมที่พัดปกคลุมมีกำลังอ่อนลง มากันที่กรุงเทพมหานครบ้างค่ะทางผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครนายชัชชาติสิทธิพันธ์ก็ออกมาให้สัมภาษณ์นะคะว่าตามการคาดการณ์แล้ววันนี้วันที่ สิบสี่ ธันวาคมเนี่ยค่าฝุ่นก็จะหนักกว่าเมื่อวานแต่ว่าจะไปหนักที่สุดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคม แต่พอหลังวันที่ สิบแปด ธันวาคมค่ะค่าฝุ่นก็จะลดลงแล้วเพราะว่าอากาศเนี่ยจะเริ่มถ่ายเทดีขึ้น ส่วนต้นตอปัญหาฝุ่นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละค่ะก็มาจากรถยนต์พื้นที่ไหนที่มีการจราจรหนาแน่นบวกกับอากาศที่ไม่ค่อยถ่ายเทเท่าไหร่เนี่ยอัตราการไหลเวียนของอากาศก็จะน้อยผู้ว่าชัชชาติก็ฝากไปถึงประชาชนทุกคนนะคะโดยเฉพาะคนที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลที่มีอายุเกินเจ็ดปีค่ะซึ่งตอนนี้ในกรุงเทพเรามีมากกว่าหนึ่งล้านคัน รถเหล่านี้แม้จะผ่านการตรวจควันดำแต่ก็ยังสามารถปล่อย PM สองจุดห้า ออกมาได้จำนวนมาก เลยอยากแนะนำให้เปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรอง ทีนี้ประชาชนก็จะถามกลับขึ้นมาทันทีเลยค่ะว่าจะเปลี่ยนไส้กรองทั้งทีจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องสักทีเนี่ยมันมีค่าใช้จ่ายสูงนะ ที่ผ่านมาทางกรุงเทพมหานครมีมาตรการร่วมกับกระทรวงพลังงานอยู่แล้วค่ะแต่ว่าภายในปลายสัปดาห์นี้เขาจะออกมาตรการใหม่เพื่อดึงดูดใจคนที่ใช้รถเครื่องยนต์ดีเซลแล้วก็เครื่องยนต์เก่าให้มาเปลี่ยนน้ำมันเครื่องแล้วก็ไส้กรองในราคาที่ถูกลง ทางกรุงเทพมหานครจะขอความร่วมมือไปกับค่ายรถยนต์แล้วก็บริษัทผลิตน้ำมันค่ะ หลังจากนี้ทางกรุงเทพมหานครจะทำการติดตามและประมวลผลอย่างเข้มงวดค่ะถ้าอีกสองวันนี้ค่าฝุ่นเพิ่มขึ้นมากก็อาจจะประกาศให้ประชาชน work from home หรือว่าทำงานอยู่ที่บ้านก็ได้เดี๋ยววันพรุ่งนี้มาดูกันว่าค่าฝุ่นจะเพิ่มขึ้นอย่างที่เขาคาดการณ์กันไว้ไหมและเดี๋ยวมาเจอกัน